นี่ครับส้มตำครับผม วันนี้ฝีมือพี่นวลนะครับ ผมโชว์ฝีมือ อื
ตำเครื่องไว้ก่อนพี่นัน
ม
ฮะ
รสเด็ดรสเด็ด
ตำเครื่องไว้ก่อน
อืม
ตำเครื่องไว้ก่อน
ใส่เลยแล้ว อืมตำเลยอืม
ตำเลยแหละอ่ะมันใส่เลย
เออ
ตำเลยใส่เลย อืม
อ่ะมาใส่มาเตี้ย
เนาะอืมอืมอืมใส่เลยใส่เลย
อืมเออ
เออ
ไอ้เราใส่ก็ไม่รอด
อืมกินไปด้วยคุยไปด้วย
เออ
อืม มันยังมี
อัครส
เออ นั่นแหละเอาจั่วจั่วจั่วครับ อืม
แซ่บๆมากินน้ำกัน
แซ่บๆเนาะ เมนูมื้อเย็นเนาะ นี่แหละครับผม ง่ายๆ แต่อร่อยเหมือนเดิม
นัวนัว
มามามาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆน้ำกันเดี๋ยวจันสุภาษิมอีกเทื่อนึงมาเอามาเอาไปไหน
จวด แป๊บนึง
เอาคือเอาหัว
เตี้ยชิม
อ่ะ
เรามามง
ชิมเตี้ย
อ่ะ
แผนก
หนูก่อนชิม
อืม
แซ่บแล้ว
อืม
โอเคจัดไป
เอายัง
ตัวบนล่างนะ
อืม นี่ครับส้มตำก่อนส้มตำมีทั้งบนทั้งล่างนะครับ ผมงวดนี้ <laughs> อ่าส้มตำโอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะปลาก็สีสัน อืม
อืมด้วย
อืมนี่
สี่สิบ
พี่น้องเอ้ยโอเคครับมากินน้ำกันแซ่บๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้มากินข้าวกับจารย์สุขอีสานไทโส้แล้วครับผมวันนี้เนาะเมนูโอ้เดี๋ยวจารย์สุขจะแนะนำก่อนยำไก่บ้านสูตรเหนือแจ่วแมงดา ส้มตำรสเด็ดเลยกะทอด ทอดหมูเนาะโอ้ไปลุยเลยจักสกินตัวไหนก่อนครับผม มีเด็ด มีเด็กของแซ่บๆเลยพี่น้องเนอะมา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 อื้อหือยำไก่ก่อนขั้นตอนแรกนะก็ได้กินโดนเลยครับผมยำไก่ สูตรเหนือเด้อครับเนี่ย อืม
สูตรเหนือกับอีสานบ่คือกันบ่
อืม ใช่ครับ
ใส่
ใช่
อืม
ใส่ใส่
กัน
เพื่อใส่มะแขวน
ปลาร้าบ่
อืม
ใส่ใส่ปลาร้าด้วยแล้วก็ใส่หมกแผ่น
อืม
สูตรเหนือจะใส่มะแขวนอืมครับสุดยอดเลยพี่น้อง
อืม ใส่มะแขวน
หมกแผ่นสักหน่อย
อืม อืมใครท่านกินข้าวมากินกับจานซุปอืม
เหลี่ยมมันถามใส่มะแคนมาโอ้ยหอมขนาด
อืม อืม อืม
ค่ะเรื่องมัด
อืม
อืม
ส้มตำโอ้มีสตอด้วย ขนมจีน
ไปให้พี่นาเล็กหน่อยนะ
อืม
สวด
อืม อืม
กินได้กินได้
ครับ
กินพี่น้อง
อืม
อืม
อืม เมนูมัน
คุยเปิมๆคำข้าวใหญ่ๆนะพี่ซุป
นั่นน่ะ อืม อืม สุดยอด ครับครับครับตามมาด้วย น้ำพริกแมงดา อืม อืมต้องคมไว้ครับ เดี๋ยวมันดึง อืม
มันมันหมดเท่ากัน
อืม
มันแซ่บ
อืม สุดยอดอืมจำไก่จำไก่
กระดูกไม่ค่อยมีนวลสีกเอาแต่เนื้อมันน่ะ
อืม น้ำไก่แซ่บอืมสุดยอดแล้วจะเล่นอาหารครับมันเนี่ยอ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ